บักม่วงป่าของแท้เด้อบาดนี้พี่น้อง เบิ่งบักม่วงเบาแล้วสิมาเบิ่งบักม่วงป่าเด้อบาดนี้พี่น้อง โอ้ สมาดกแท้พี่น้อง เบิ่งแหน่ บักม่วงป่าปีนี้ก็ดกเด้อพี่น้อง ม่วงป่าพี่น้อง บักม่วงป่านี่เป็นบักม่วงที่มีรสชาติดีมากๆเลยพี่น้อง บักม่วงป่าเพิ่นผู้ใดบ่เคยกินเบิ่ง ตำแฮงแซ่บเด้อพี่น้อง โอ้ย เว้าแล้วน้ำลายไหล ตำพี่น้อง ตำใส่บักแข้ง อีพ่อตำให้กินแต่สมัยเป็นเด็กน้อยเนาะ แล้วคาบข้าวเด้อพี่น้อง ใส่ตอนปลาแดกจักหน่อย แซ่บพี่น้อง บักม่วงป่านี่ เดี๋ยวมื้อนี้สิเก็บไปตำลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้มะม่วงป่าพี่น้อง บักม่วงป่าก็คือบักม่วงที่มันอยู่ตามป่าเกิดเองตามธรรมชาติพี่น้อง แต่ว่าอันนี้แม่ยีอ้วเอามาปลูกเด้อพี่น้อง เอามาปลูกพี่น้อง มะม่วงป่าต้นนี้ ปลูกนำกันสามต้นพี่น้อง ทีแรกก็ว่าสิเอามาปลูกเสียบต้นบักม่วงอื่นล่ะ บังเอิญมันเสียบบ่เบิดก็เลยกลายเป็นบักม่วงป่าพี่น้อง เบิ่งแหน่ พี่น้อง ดก ดกกับคักหนึ่งปีนี้พี่น้อง ดกกะเท่าพี่น้อง เบิ่งแหน่ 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 ดกพี่น้อง ดก มะม่วงปีนี้ดกคัก มะม่วงป่าก็ยังดกอยู่พี่น้อง สุกก็แซ่บเด้อพี่น้อง สุกให้มันสุกเที่ยๆ มันก็สิหอมเนาะ กลิ่นบักม่วงป่านี่เป็นกลิ่นที่มีเอกลักษณ์เด้อพี่น้อง มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เฮาก็ต้องเริ่มปลูกอนุรักษ์แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าของแต่เก่าโบราณโบราณเฮานี่ย่อมมีประโยชน์เสมอเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บ มันเป็นบักม่วงที่เฮาคนไข้หลังพักฟื้นเด้อพี่น้องเด้อ หมอยาเนาะ ก็สิเว้าไปเรื่องหมอคือเก่าล่ะ คนไข้หลังพักฟื้นพี่น้อง เฮ้ย น้ำลายไหล เห็นแล้วน้ำลายไหลพี่น้อง ฝานเปลือกออกซะแล้วก็ตำใส่ตอนปลาแดกพี่น้อง ใส่บักแข้งจักหน่อย มันเป็นของคู่กันเนาะพี่น้องเนาะ เป็นภูมิปัญญาแต่เก่าอีพ่อเนาะพี่น้องเนาะ อีพ่ออีแม่ เพิ่นตำบักม่วงป่านี่ล่ะ เพิ่นก็ใส่บักแข้งนำ เพราะว่าบักแข้งสิออกรสหวานๆเนาะพี่น้องเนาะ บักม่วงป่าก็สิเปรี้ยว ส้มสุดๆล่ะค่ะ บักม่วงป่านี่ บาดนี้ก็เอารสบักแข้งนี่ไปใส่เนาะ ไปปรุงรสให้มันแซ่บพี่น้อง มันเป็นของคู่กันเด้อพี่น้อง เบิ่งแหน่พี่น้อง บ่ทันได้เข้าแกนดอกนี่ กะสิได้อยู่ กะว่า กะสิเอาไปยำเนาะ ปอกเปลือกออกแล้วกะยำตำพี่น้อง ตำแซ่บ แช่น้ำก่อนเด้อพี่น้อง ปาดหัวออกแล้วก็แช่น้ำเอายางออก เพราะว่ามันยางหลายแล้วมันสิคันคอพี่น้อง แต่ว่าคันเฮาแช่น้ำแล้วยางมันก็สิออกเบิดเด้อพี่น้องเด้อ พลอยกรอบดีค่ะ เป็นรสชาติ เป็นมะม่วง เป็นรสชาติที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเด้อ มะม่วงป่านี่ ผู้ใดบ่ทันได้กินหามาลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แก้ไอ เฮ็ดให้ชุ่มคอ เพิ่นว่าให้เอิ้นน้ำลายพี่น้อง เฮ็ดให้น้ำลายออก เฮ็ดให้รู้รสอาหาร กินข้าวแซ่บพี่น้อง กินข้าวแซ่บ มะม่วงป่า มันออกดอกกะ สัตว์ต่างๆ ก็กินดอกมันได้พี่น้องเนาะ แต่เก่านี่ นี่ค่ะ มะม่วงป่า โอ้ย ปลูกบักม่วงป่าจนได้เป็นหน่วยพี่น้อง จักสิเฒ่าส่ำใดแล้วล่ะ แม่ใหญ่ก็ได้ ปลูกบักม่วงจนได้เป็นหน่วย บักม่วงป่านี่เอามาปลูกตั้งแต่เมล็ด ตั้งแต่เม็ดอยู่ในหน่วยสุกเลยพี่น้อง จนว่าได้เป็นหน่วยเนาะ เฒ่าก็เฒ่านั่นล่ะ ปลูกต้นไม้จนได้เป็นหน่วย ก็จะได้เป็นแพร่พันธุ์ไปข้างหน้าเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย น้ำลายไหลพี่น้อง น้ำลายไหล น้ำลายไหล มึงแน่ เห็นแล้วก็น้ำลายไหล คือพ่อ กินกับปลาแดก ต้วยปลาแดกแซ่บๆ พี่น้อง ต้วยปลาแดกแซ่บๆ เนาะ ดกๆ นี่ ผู้ใดอยากมื้อนี้ มื้อนี้สิเก็บเข้าเมืออยู่เด้อ เอิ้นหาแม่ใหญ่อัวเด้อ มื้อนี้ผู้ใดอยากบักม่วงป่า สิเก็บเข้าเมือฝาก บ่มีหยังแล้วเนาะ เฒ่าล่ะ ก็กินตำบักม่วงไปจั่งซี้ล่ะ กับข้าวกับน้ำไปพี่น้อง พอล่อเข้าลงคอ นี่ค่ะ เจริญอาหารเด้อพี่น้อง มีวิตามินซี มีวิตามินซีนี่บำรุงร่างกายพี่น้อง กินให้สดชื่น กินแล้วสดชื่น ปิ๊งปิ๊งเลยพี่น้อง ก็สวัสดีค่ะ